นิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีวิกผมมานำเสนอนะคะ เป็นดัดลอนสวยมากเป็นดัดลอนมาม่าแบบนี้นะคะ ดัดคลื่นใหญ่นะคะ และเป็นหนังหัวแสกข้างนะคะ รุ่นนี้เป็นวิกผมแสกข้างมีหนังหัวนะคะ ด้านในเป็นตาข่ายโปร่งนะคะ ท้ายทอยมีสายปรับระดับเป็นช่องปรับระดับ หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้เอาสายตะขอมาสอดใส่ในช่องได้เลย หัวเล็กสอดใส่ช่องกลาง หัวใหญ่ขยับออกขยับออกมานะคะอ่ะคุมเน็ตเก็บผมนะคะที่นิดาแถมให้และสวมวิกได้เลยค่ะ ปรับสายก่อนนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าลองใส่แบบไม่ปรับสายก่อนก็ได้นะคะ มันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วเนาะ รุ่นนี้เป็นหนังหัวแสกข้างนะคะ นี่ ประมาณนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบวิกหน้าม้านะคะ ก็มีตัวนี้มาแนะนำนะคะ เป็นดัดมาม่านะคะ ดัดลอนมาม่านะคะ ดัดคลื่นใหญ่ เห็นไหม นี่นะคะ เป็นหนังหัวแสกข้างสวยมากๆนะคะ ทรงนี้ทำออกมาเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าไม่ที่ไม่ชอบแบบหน้าม้านะคะ ก็เป็นทางเลือกอีกทางนึงนะคะ ใส่ก็ทัดหูได้เลยนี่นะคะ อ่า รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นรหัส สองหกสี่สอง นะคะ ชื่อรุ่นรหัส สองหกสี่สอง รหัส สองหกสี่สอง เป็นวิกผมดัดลอนคลื่นนะคะ ดัดลอนมาม่าคลื่นใหญ่นะคะ มีสีนี้สีเดียวคือสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลธรรมชาติคือสีที่ไม่ได้ดำทึบนะคะ แล้วก็เวลาออกออกเจอแสงก็จะเป็นออกแบบน้ำตาลธรรมชาติอะเนาะ <laughs> มีสีเดียวนะคะ น้ำตาลธรรมชาตินะคะ นี่ เราสามารถเสยแบบนี้ได้เลยนะคะ เซตทรงเขาได้เลยนะ รหัส รหัส สองหกสี่สอง รหัส สองหกสี่สอง นะคะ สีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ หนังหัวแสกข้างนะคะ รหัส สองหกสี่สอง เป็นวิกแสกข้างลอนมาม่านะคะ ราคานะคะ ระบบโอนเงินนะคะ ระบบโอนเงิน สี่ร้อย บาทถ้วน แถมเน็ตเก็บผมให้ จัดส่งให้ฟรี ระบบเก็บปลายทางบวกเพิ่ม สิบ บาทค่ะ ระบบเก็บปลายทางบวกเพิ่ม สิบ บาท เป็น สี่ร้อยสิบ บาทนะคะ ระบบโอนเงิน สี่ร้อย บาท เก็บปลายทาง สี่ร้อยสิบ บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจโทรสั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง นะคะ add ไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลย ถ้าคุณลูกค้ามีไลน์เนาะเข้าไปที่ไลน์แล้วก็เพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรนะคะ แล้วก็ add ไลน์มาที่เบอร์นิดาได้เลยนะคะ สวยมากๆนะคะ เส้นไหมนะคะเป็นไหมเกาหลีชนิดด้านคล้ายผมจริงนะคะ นี่ไม่มีความเงาเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์การดูแลนะคะ นี่ ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หวีนะคะ หวีแปรงซี่แหลม ค่อยๆหวีเขาจากปลายไล่ขึ้นบน น้ำยาฉีดก่อนหวีทุกครั้งนะคะ น้ำยาฉีดก่อนหวีทุกครั้งนะ วิธีการหวีนะคะ ให้ลูกค้าแบ่งเป็นช่อ ค่อยๆหวีจากปลายไล่ขึ้นบนแบบนี้นะคะ วิธีหวีวิก ฉีดน้ำยาก่อนนะ ค่ะ หวีได้เลย ถ้าดูแลถูกวิธีเขาก็จะดูเขาก็จะ ใช้งานได้นานมากๆเลยนะคะ และการดูแลรักษานะคะ ใช้ แชมพูตามด้วยครีมนวดผมได้เลยนะคะ ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ก็ใช้แชมพูชะล้างทำความสะอาดนะคะ ตามด้วยครีมนวดผมทุกครั้งนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะรุ่นนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ สวยมากๆสำหรับลูกค้าอาจจะมองหาวิกที่แบบไม่ได้ยาวจนเกินไป แล้วก็ไม่ไม่มีหน้าม้าเนาะ รหัส สองหกสี่สอง ตอบโจทย์คุณลูกค้านะคะ รหัส สองหกสี่สอง ระบบโอน สี่ร้อย บาท เก็บปลายทาง สี่ร้อยสิบ บาทนะคะ โทรสั่งได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ